อันนี้คือเป็นเขาช่องลมนะครับ เรามากันในช่วงของวันที่ มีพายุเข้านะครับ ฝนตก นะครับ แล้วก็ทำให้น้ำค่อนข้างเยอะ นะฮะก็น้ำก็สีอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นน้ำสีจะออกแบบ ขุ่นๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าน้ำค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็ทางขึ้นค่อนข้างชันนี่วิธีมานะครับ ก็คือไปที่เขื่อนขุนด่านนะครับ ครับแล้วก็ เสียค่าเรือมาคนละ200 บาทนะครับ ครับผมก็จะเขาก็จะพาเที่ยวนะครับ ทั้งหมดหน้า3สถานที่เป็นน้ำตกนะฮะส่วนใหญ่เป็นน้ำตกครับแต่มาช่วงหน้าฝนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็จะเละๆหน่อย นะครับ อ๋อ ครับ โอ้ ลำบากมากลำบากมากขอบอก ต้นนะครับ
ข้างข้าง เออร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 อ
น้ำเชี่ยวมาก ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของน้ำตกนะฮะ ก็สีก็จะเป็นสีแบบนี้ครับ แล้วก็น้ำจะค่อนข้างแรง แรงเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดรอเรือ ซึ่งเรือจะพาเราไปอีก น้ำตกหนึ่งนะครับ เป็นน้ำตกที่ ผมว่าเล็กกว่าที่แรกนะครับ แล้วก็น้ำ จะใสกว่าเล็กน้อย ตรงนี้เป็นน้ำตกที่ที่สองนะครับ ที่เรามา ก็ เนี่ยครับน้ำก็จะ ไม่ค่อย สีไม่ค่อยข้นมาก แล้วก็ที่ตกลงมาก็จะค่อนข้างใสนิดนึง นะครับ แต่ว่าขนาดก็จะเล็กกว่า น้ำตกที่แรก ทีนี้เราจะไปกันที่น้ำตกสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำตก ที่3นะฮะก็ใช้เวลาเดินทางมาค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะฮะเป็นน่าจะเป็นเกือบ2 ชั่วโมงได้นะครับเขาจะทิ้ง 1.45 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำตกสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าน้ำตกเขาช่องลมนะฮะตรงนี้เป็นที่สุดท้ายที่เรือจะพามานะครับ ก็คือน้ำจะแรงมากนะครับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งว่าอย่าไปไกลเกินโขดหินนะฮะเพราะว่ากรณีที่มีน้ำทะลักเข้ามาครับอาจจะหนีขึ้นเรือไม่ทันนะครับก็คือเป็นห่วงความปลอดภัยนะครับ คือเรากำลังจะเข้าฝั่ง ก็คือขากลับจะกลับขึ้นฝั่งแล้วนะครับ ก็หมอกจะค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าฝนเพิ่งตกไปนะครับ ทีนี้ใครที่เตรียมกล้องเตรียมอะไรมาก็ผมแนะนำว่าพยายามเตรียมมาน้อยๆหน่อยเพราะว่าเราเป็นในส่วนของโขดหินเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะค่อนข้างลำบากในการเดินทางนะครับถ้าเป็นภาระ แต่มีคนเยอะมาก ตอนนี้น้ำค่อนข้างเยอะ บันไดมันก็เลยลงไปนิดเดียว นิดเดียวถึงแล้วเนี่ย